โอเลี้ยงเออ ช่วยก่อน อ่ากินอิ่มแล้วครับมาดามแซ่บ ที่กินไปก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเล็ก แล้วก็ โอเลี้ยง น้ำเปล่า ฝั่งตรงข้ามสนามบินดอนเมืองนะฮะ ตรงนั้นถนนสงประภาตรงหัวมุมตรงถนนสงประภาตรงรถแดงเลี้ยวเข้าก็คือวัดดอนเมือง ตรงหัวมุมฝั่งนี้ก็เซเว่น มาดามแซ่บก็อยู่ตรงนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีผัดไทยหอยทอดสุกี้ มีอาหารตามสั่งด้วยนะ ข้าวผัดปูผมเห็นเขาสั่งข้าวผัดกะเพราอยู่นะ เดี๋ยวจะไป ฝั่งโน้นมีกะหรี่ปั๊บ <coughs> นักคลินส้มตำสาขาดอนเมืองโอ้โหส้มตำ ปู ตำปูปลาร้าก็มี มีเยอะแยะมากมายเลย เอาเป็นว่าโอ้โห วันหลังต้องมาอุดหนุนแล้ว สนามบินดอนเมือง ไปฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมี โอ้ชาวรถเขาขายอะไร ขายหมูขายหมูสเต๊ะเหรอ ขายหมูสเต๊ะเหรอ โอ้ยจริงๆนะ โอ้โห ไก่ย่าง ไก่อบน้ำผึ้งเออหมู ส้มตำไทยปูเนื้อย่างหมูสเต๊ะโอ้ ลาบหมูลาบไก่ อ่า เรากินไปแล้ว เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนร้านนี้กินไปแล้ว <laughs> มาไม่ถึงลงรถก่อน เออเราลงรถมาจากตรงนู้นเลย มาจากสงประภา อันนี้ขายหมูสเต๊ะด้วยเหรอ อืมอ่ะอันนั้นเป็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 ดเหรอเป็นเป็ดหรือเป็นไก่ เป็ดเหรอ เป็ดเป็ดย่างดอนเมืองโอ้โหน่ากินจังเลย เออ ดูดิเปิดเปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
โมงค่ะปิดหกโมง
ปิดหกโมงเย็นเปิดตั้งแต่เช้า
หกโมงเช้า
โอ้หกโมงตอนเช้าเลยนะ โอ้โห เออ เดี๋ยว เดินสำรวจอีกก่อน เอาไปฝากของไว้เผื่อได้มากิน คราวต่อไป ถ้า ถ้าเดินไกลกว่านี้ก็คงจะไม่ไหวแล้วถ้ามาจากสนามบินดอนเมืองนะก็เดินมาฝั่งตรงข้ามได้เลย ก็ยังมีอยู่อีกนิดนึงอยู่นะ ผมจะให้ดูก่อนเชิดวุฒากาศซอยสิบสาม อ่า คงจะประมาณนี้แหละ นั่นก็เป็นกาแฟสดเป็น ร้าน ร้านร้านต่อขนตา อ่ะ นู่น นู่นก็เป็นโอ้โห น่าจะเป็นโรงเรียนเป็นอะไรแล้วล่ะ เอาละ บริเวณตรงนี้ก็ มีกินได้เยอะเลย ไม่ต้องห่วงเลยนะ ถ้าถ้ามาแถบนี้บริเวณนี้นี่โอ้มีกับข้าว แกง แกงถุงกินตอนเย็นด้วย หรือว่าเราจะซื้อไว้กินก่อน ตอนเย็นไหม เออ ซื้อ สีกัน แถวแถวทุ่งสีกัน อยู่นะ เออ ซื้อบะหมี่เป็ด มีบะหมี่เป็ดไหม เอ้ยหรือเอา เดี๋ยวนะ
ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวบะหมี่
เอาบะหมี่
สั่งอะไรอีกคะ
เดี๋ยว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 
นี่บะหมี่นี่น้ำตก น้ำตกปากกว้างปากกว้าง
อ๋อ <laughs> เอา เอาบะหมี่ เอา เอาบะหมี่แห้งนะ
อ่าทานนี่เหรอคะ
เอาใส่ถุงกินอิ่มแล้วเนี่ยเนี่ยท้องท้องเนี่ย
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
จะเอาไปกินตอนเอ่อเย็นเย็นดึกดึกหิวหิว เออย่างกันไปพลิกกันไปนะ <laughs> ฟังไทยรู้เรื่องวะเนี่ย
รู้เรื่องค่ะ
เหรอ โอเค กินกินเอาใส่ถุง มันเย็น เออนั่งรอข้างในก่อนโอ้ร้านสะอาดสะอาดดีนะ ร้านเมื่อกี้ก็สะอาดสะอาดดีแต่นี้ร้านสะอาดสะอาดนะถ้าไม่สะอาดเนี่ยคนจะไม่เข้านะ อืม ลูกค้าเยอะอยู่นะ คือข้ามฝั่งจากสนามบินดอนเมืองมาฝั่งนี้ เดินข้ามสะพานลอยมาก็ได้ละ โอเคเดี๋ยวผมสั่งใส่ถุงนะแต่ว่ามารอในร้านโอเค ได้มาแล้วนะครับ โอ้ บะหมี่ <laughs> อันนี้บะหมี่เป็ดย่างใช่ไหม <laughs> บะหมี่เป็ดย่างใส่ห่อห่อกลับบ้าน <laughs> นี่ หกสิบบาทมีเมนูอะไรบ้างอุ้ย โอ้ นะข้าวเป็ดย่างข้าวหมูแดง หมูกรอบกะเพราเป็ดย่างกะเพราหมูกรอบ บะหมี่ราดกะเพราเป็ดย่างบะหมี่ราดกะเพราหมูกรอบ บะหมี่เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบจะวนเวียนอยู่ประมาณหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างนี่แหละ <laughs> ก็ แล้วแต่นะก็ทางผสมผสมก็ได้เลยมีหมูสเต๊ะด้วย เอ่อเปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น อ่ะเฮ้ย ตำรวจดูก่อน <laughs> หลายอย่างเลย มีหลายอย่างนะ นี่ ฝั่งตรงข้าม เป็นสนามบินดอนเมือง เออ นี่เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งโน้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไป สนามบินดอนเมือง นี่ถนนเชิดวุฒากาศ ทางนี้ก็ไปทางโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตเอ้ยอมรีดอนเมือง สถานีรถไฟดอนเมืองเขาละ ตรงนั้นเป็นหัวมุมตรงนั้นเป็นวัด วัดดอนเมืองไง เอ่อตรงถนนสงประภาตรงนั้นนะ นี่ถนนเชิดวุฒากาศอยู่ รอข้ามเนี่ยมาดามแซ่บที่เรากินเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเป็ดย่าง ในน้ำก็มีโอชารสดอนเมืองอ๋อเอา โอ้ นี่นะฮะโอชารส ตรงนี้ก็จะไปทางโน้น ออกไปรังสิตนู่น เดี๋ยวผมจะไปข้ามถนนก่อน โอ้ รถคันนี้มาจอดขวางเออขอบคุณครับ นี่ เออ ไปละ รถคันนี้จอด สีดำนี่ทำให้ชะลอตัว ลำบากข้ามถนนลำบาก มาดามแซ่บตรงนี้ เชิดวุฒากาศสโรส โอ้ ต้มแซ่บคอหมูย่างกระดูกอ่อนขีดด้านนี่มีหมดเลย ตำปูปลาร้าตำไทย น้ำตกหมูต้มแซ่บกระดูกอ่อนมีหมดเลย เอาเป็นว่า วันนี้ขอบือ บือไว้ก่อนบือไว้ก็คือละ ละไว้ก่อนนะภาษาอีสานลองแร่ส้มตำสาขาหนึ่ง ตรงนี้ก็มี ทางข้ามอยู่นะ <coughs> ตรงนั้นถนนสงประภานะ นี่ ถนนสงประภา หกเลนเลยนะสงประภาเนี่ยโอ้ ร้านเพนเพนไก่ทอด ตรงนั้นเป็นวัดดอนเมือง ตรงนั้นเป็นโรงแรมอมรีดอนเมืองนะ สะพานข้ามจากอมรีดอนเมืองไปสนามบินดอนเมือง นี่สงประภา เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้น ข้ามไปฝั่งโน้น ข้าม เอ๊แต่ข้ามไปตรงนี้เข้า ข้ามไปตรงนี้เข้าสนามบินไม่ได้นะ เหมือนกับว่ามันจะลงตรงถนนวิภาวดีรังสิต ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปในอาคารสนามบินเนี่ย ข้ามไปได้แต่ว่าก็ต้องไปลงอีก ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไปข้ามตรง อามารีดอนเมืองเลยดีกว่า ข้ามทีเดียวแล้วจบเลย แล้วก็เดินเข้าสนามบินดอนเมืองได้เลย เข้าไปสู่อาคารสนามบินได้เลย นี่ก็จะเป็นร้าน โอ้วินมอเตอร์ไซค์นี่เยอะ ไม่ต้องห่วงเรื่องมอเตอร์ไซค์นะตอนนี้เด็กเด็กกำลังเลิกเรียนกัน ถนนสงประภานี่คนอาศัยอยู่เยอะนะ มีโรงเรียนอยู่มีโรงเรียน โรงเรียนศรีกันโรงเรียนพระหฤทัยรอนแวน เลยไปนู่นก็เป็นวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะ อ๋อ อ๋อนี่ไง เดินไปอีกนิดนึงก็เป็นสะพานข้ามแล้ว ตั้งแต่สถานีรถไฟดอนเมืองย้ายขยับ ออกไปอีกจากจากที่เดิมตรง อมรีดอนเมืองตรงนั้นตรงฝั่งตรงข้ามกับสนามบินดอนเมืองตรงนั้น ย้ายออกไปอีกประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรก็ บริเวณแถวนี้ก็ เอ่อซบเซาไปเยอะนะบริเวณไอ้ตรง ด้านหน้าของอมรีดอนเมืองนะ ตรงสถานีรถไฟนี่เงียบเหงาเลย เออนะดูวัดดอนเมืองนะ วินตรงนี้ก็ เป็นยังไง มีวินสองวินอยู่ บริเวณ โอ้ เอาละ ผม วัดดอนเมืองพระอารามหลวงนะฮะ วัดดอนเมืองพระอารามหลวง ดอนเมืองเทมเพิล เอาละเดี๋ยวผมขอเดิน แบบไม่ถ่ายแล้วก็ไปขึ้นสะพานตรงนั้นก่อนดีกว่า ถือถ่ายแล้วเหนื่อย <laughs> เนี่ยเมื่อก่อนแถบนี้จะเป็นร้านอาหารตามสั่งเป็นร้านอาหารที่ นั่งทานกันก่อนขึ้นรถไฟเนี่ย ตอนนี้ก็ พอสถานีรถไฟย้ายออกไปอยู่ตรงโน้น แถบนี้ก็เงียบเหงาไปในตัว ผมเองผมยังเคย มานั่งรอขึ้นเครื่องบินนะ คือเครื่องบินแบบ ออกตอนเย็นตอนดึกอย่างเงี้ย ผมมาถึงตั้งแต่บ่ายๆเนี่ยผมไม่รู้จะไปทำอะไรในสนามบินผมก็มานั่ง ทานข้าวทานลาบ ทำทานอะไรอยู่แถวนี้แหละมากันหลายคนก็มานั่งกินกันโห แบบ นั่งกินกันจน จนดึกเลยอ่ะจนรอเครื่องออกอ่ะแล้วก็เดิน เดินข้ามสะพานลอยไป สนามบินดอนเมือง เดี๋ยวนี้มันก็เงียบเหงาไป ไปตามจังหวะเวลาเขาแหละเนาะแต่ก็ยังมีอยู่นะ ตรงนี้หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนวัดดอนเมืองเขาละเลิกเรียนพอดีเลย โอ้ เนี่ย โรงเรียนวัดดอนเมือง ตอนเย็น ร้านแอร์ไลน์ เนี่ยเมื่อก่อนนะ คอหมูย่างต้มแซ่บกันดูก่อน เงียบเหงาไปตามเวลา เมื่อก่อนนี่โอ้ร้าน แบบนี้คนนั่งกินรอเครื่องออกกันเพียบเลยนะ มาเย็นๆเนี่ยแทบไม่มีที่นั่งเลยแหละ เดี๋ยวเราจะเอายังไงดีมาถึงตรงสะพานข้าม สะพานข้ามถนนพหลโยธินแล้วเอา นี่สองแถว เอาไงดี จะเดินไปขึ้นบันไดเลื่อน ใน โรงแรมอามารี ดอนเมืองหรือว่าจะเดิน เดินขึ้นบันไดไม่เลื่อนตรงนี้ขึ้นไปเหมือนเหมือนกัน ผมว่าเดินตรงนี้จะสะดวกกว่า เดินไปตรงนั้นต้อง ต้องข้ามถนนแล้วก็เดินเข้าไปในโรงแรมรบกวนเขาอีก แล้วก็มันมันข้ามถนนยากด้วยแล้วก็เดินไปไกล วัดวัดเอาตรงนี้ดีกว่า <laughs> วัดตรงนี้ดีกว่า มันอาจจะชันมันอาจจะสูงหน่อยแต่ว่า แล้วก็ใช้เวลาค่อยขยับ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  เข้ามาสิ โอ้โห หนักหนาสาหัสเอาการนะ โอ้ พักตรงนี้ก่อนดีกว่า <coughs> ไป จะไปลม จะเป็นลม อามารีดอนเมืองบางกอก ด้านในจะมีบันไดเลื่อนขึ้นมาแต่เราต้องเดินไปโน่น แล้วก็เดินมาอีก ก็เท่ากับเดินไป ใช้ใช้เวลาเดินไปแล้วก็เดินกลับตรงนี้ ถึงจะมีบันไดเลื่อนก็ เชิดวุฒากาศซอยสิบสามนะฮะชุมชนท่าอากาศยานด้านใต้นะตรงนี้ เดินเดินเข้าไปซอยเล็กๆตรงนี้นะ รถยนต์เข้าไม่ได้ รถยนต์น่าจะเข้าด้านโน้น นี่น่าจะเป็น คนเดิน มอเตอร์ไซค์จักรยาน โอ้ เอาละ <coughs> โอเค อ๋อ เห็นวิวมุมสูงนะฮะ Bird's eye view <laughs> from the bridge across วิภาวดีรังสิต Road to to International to ดอนเมือง International Airport อ๋อ สะพานข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไป อาคารผู้โดยสารสนามบินดอนเมือง เลิก เลิกเรียนตอนเย็น <laughs> โอ้ โอเคนะฮะผมก็ คงไม่มีอะไรมากนะ นี่นะฮะ มันจะเดินไปเลาะไปเรื่อยๆนะ เราไม่ต้อง ลำบากว่า จะข้ามถนนแล้วตอนนี้ก็ สบายแล้ว อันนี้เป็นถนนที่อยู่ คู่ขนานกับ ถนนวิภาวดีรังสิตนะ เขาทำให้อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ฝั่งโน้นเป็นเป็นฝั่งขาไปฝั่งโน้นนะ ชิดซ้ายฝั่งโน้นมาก็ชิดซ้ายฝั่งนี้ก็มาทางนี้นะ รถเมืองไทยวิ่งชิดซ้ายอยู่แล้ว นั่นก็ตามนี้เลย ไม่ต้องออกไปศูนย์ใหญ่วิภาวดีรังสิตนะ ตอนนั้นป้ายสถานีรถไฟดอนเมืองยังคงหลงเหลืออยู่นะ นี่ เห็นไหมฮะ ป้ายสถานีรถไฟดอนเมืองเห็นไหมอยู่ริบๆนั่น ตรงนั้นนะฮะ ว่าเดี๋ยวนะเหงื่อออก เหงื่อเข้าตาแล้วมันแสบ นี่นะ ป้ายสถานีรถไฟดอนเมืองดอนเมือง ดอนเมือง railway station ก็อยู่ข้างล่างเราเนี่ยนะฮะ ซึ่งท่านได้ชมในคลิปที่ผมเดินทางไปแล้ว ผู้โดยสารระหว่างประเทศ ผมจะให้ดู <laughs> เห็นไหมฮะ โอ้โหรถสองแถวเพียบเลยรถสองแถวแดงนะ ช่วงเวลาอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นทาง เขาเรียกว่าเป็นทางเดินลง ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็สถานีรถไฟดอนเมืองสมัยก่อนนะถ้ามีกระเป๋าลากก็ มันเป็นทางลาด เอียงลงอะนะฮะ ส่วนสำหรับคนที่ อยากเดินลงแบบโดยไม่ต้องใช้ทางลาดเอียงเดินลงป้องๆเลยก็ มีบันไดลงอยู่นะ ผมจะให้ดู นะฮะ เห็นไหมครับ รถรถไฟเดี๋ยวนี้ก็ไม่วิ่งข้างล่างกันแล้ววิ่งข้างบนละ วิ่งข้างบนตรงนี้ตรงข้างบนตรงโน้นก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วเป็นรถไฟฟ้าเลยนะ ไปรังสิตเขาละ นี่มันจะเป็นทางลาดอย่างนี้นะเห็นไหม เอ่อออกแบบ Universal Design หรือว่าอารยสถาปัตย์ นี่ นี่จะเป็นอย่างเงี้ยลาดไปนั้นลงสุดแล้วก็ลาดกลับลงมาตรงนี้ก็ถึง ถึงออกตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้ไม่ต้องเดินทางลาดก็ เดินอย่างนี้เลย เห็นไหม เดินเป็นบันไดแบบขั้นขั้นขั้นปัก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 ลงไป ผมจะให้ดู นี่ เดินลงไปอย่างนี้ก็มี ก็มีประตูแมวตรงนั้นให้คนเดินออกเข้าไปข้างในได้อยู่ เอ่อ วิภาวดีรังสิตโรดนะฮะ ถนนวิภาวดีรังสิตโอเค ผมจะไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะเดินเข้าสู่อาคารสนามบินแล้ว นี่ขาออก เอ่อขาออกจากกรุงเทพนะฮะรถยนต์ นี่รถยนต์ขาเข้ากรุงเทพ เออ นี่นะที่ผมบอก ตรงตรงนี้จะมี อ่าเขาเรียกว่า มีรถรถแท็กซี่มารอรับผู้โดยสารอยู่ แล้วก็เป็นป้ายหยุดรถเมล์ด้วยนะเนี่ยตรงตรงนี้จะมีที่นั่ง อ่ารอรถเมล์อยู่แล้วก็เห็นไหมมีป้ายรถเมล์ป้ายสีน้ำเงินอยู่ตรงตรงนั้น โอเค เอาละเห็นกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นอาคารผู้โดยสารสนามบินดอนเมืองแล้วนะตัวนี้เป็นอาคารหนึ่งนะฮะอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะฮะ ผู้โดยสารขาออกจะอยู่ชั้นสามผู้โดยสารขาเข้าจะอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ ส่วนอาคารถัดไปคืออาคาร สองอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะฮะผู้โดยสารขาออกจะอยู่ชั้นสาม ผู้โดยสารขาเข้าจะอยู่ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะแบ่งกันนะฮะระหว่างประเทศกับ ภายในประเทศ ตรงนี้ถ้ามีกระเป๋าใบใหญ่ก็ผมว่าค่อนข้างลำบากหน่อยนะต้องเดินต๊อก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 ลงไปนะฮะนี่นะ เนี่ยกระเป๋าใบใหญ่อะเดินลำบากเลย เพราะว่ามันไม่มีทางลาด เนี่ย ตอนนี้เข้ามาสู่ เชื่อมต่ออาคารผู้โดยสาร โอ้ตัวนี้จะเริ่มมีแอร์แล้ว มีแอร์แล้วโอเค เดิน เหมือนกับมีมี enjoy your trip History Aviation in Thailand ประวัติศาสตร์การบินภายในประเทศเห็นไหมฮะ มีหมดเลยนะเนี่ยคศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า นู่นนะ เริ่มมีประวัติให้เห็นเลยนะ สามารถมาพาเด็กๆมาหาความรู้ได้ตรงนี้ นี่เป็นกิจกรรม ฝาผนังนะ โอ้ พอจะเรียกจ้อย นะครับบริษัทขาออก เออโอเค เอาละเรากำลังจะไปสัมผัสความ เย็นฉ่ำกันละ ตรงนี้ก็เดิน ถ้าเดินลงไปตรงนี้ก็เป็นบันไดเดินลงนะ ไปอาคาร เอ้ยไปชั้นหนึ่ง นี่เราเดินไม่ไหวแล้วครับอาศัยลิฟต์ฮะตอนนี้อยู่ชั้นสองนะครับ เราจะไปชั้นสาม The bridge นี่นะฮะเดินมานี่ไกล โอเค ออกมาจากลิฟต์นะฮะโผล่ อันนี้เรากดขึ้นชั้นสามฮะจะยิงกดลงชั้นหนึ่งก็ได้นะ เออ ขึ้นชั้นสามก็ออกมาจะอยู่เนี่ย gate อ่ะ row row five row six ฮะ แถวที่ห้ากับแถวที่หกก็อยู่ ตรงนี้ก็คือ ประตูหก อามารี ตรงนี้ก็ประตูห้าทางโน้นประตูสี่สามสองหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆนะ อืม โอเค โอ้เย็นละ พักหายใจสักครู่หนึ่ง เอาละ รุนแรงมาแล้ว ซึ่งนั่นก็คือรถเข็นนั่นเอง <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ อาคารหนึ่งชั้นสามนะฮะหรืออาคาร อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศชั้นสาม ก็คือ ผู้โดยสารระหว่างประเทศฝ่ายขาออกนะชั้นสามคือขาออกชั้นหนึ่งคือขาเข้า โอเค ประตูสี่ตรงนี้ โอเค อ่า ซิวคิวเซตจาการ์ตาอินโดนีเซีย มีไปรษณีย์ไทยด้วยนะ อยู่ระหว่างประตูสาม กับประตูสองนะ เอ่อไปรษณีย์ไทย Thailand Post จริงๆอาคารผู้โดยสารภายในประเทศก็มีเหมือนกันนะฮะอีกจุดหนึ่งนะ อยู่อยู่ระหว่าง อาคารผู้โดยสารอาคารสองกับอาคารหนึ่งนะฮะ รอยจุดเชื่อมต่อระหว่างอาคารหนึ่งกับอาคารสองนั่นเอง ตรงนี้ประตูสองละ นี่ประตูสอง ไปรษณีย์ก็อยู่ระหว่างสองกับสามนะ คือ คือบางคน จะขึ้นเครื่อง แล้วมีสิ่งของบางอย่างที่ไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้แล้วจะ ฝาก ฝากให้เพื่อนฝากให้ญาติก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนกับญาติไม่ได้มาไม่มีคนรู้จักเลย ก็ จะทำยังไง <laughs> จะนำไปก็ไม่ได้จะฝากให้เพื่อนหรือญาติเอากลับก็ไม่ได้คือถ้ามีญาติมี มีเพื่อนให้เอากลับยังพอไหว ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้ครับก็คือ ใช้วิธีส่งไปรษณีย์ไปหาตัวเองที่บ้านเออ บางคนมีน้ำหอมมา น้ำหอมขวดหนึ่งขวดหลายพันอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้โหลดใต้ท้องเครื่องเงี้ยพอจะโหลดใต้ท้องเครื่อง ก็จะสามารถนำ นำขึ้นเครื่องไปได้แล้วพอไม่ได้โหลดใต้ท้องเครื่องแล้ว เออขวดน้ำหอมอ่ะขนาดบรรจุมัน มันมีขนาดเกินกว่าที่เขาให้นำขึ้นเครื่องได้อ่ะ ก็ก็นำขึ้นเครื่องไม่ได้อีกเพราะว่ามันขนาดมันมัน ปริมาตรมันเยอะเกินในใน ในขวดนะนะ ปริมาตรของขวดมันเยอะเกินคือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ดูจำนวน ว่าเอ้ บางทีมันอาจจะเหลือแค่ค่อนค่อนขวดแต่เขาไม่ได้ ดูตรงนั้นนะครับต้องเข้าใจนะเขาจะดูปริมาตรขวดที่บรรจุนะ เออสมมติว่าเขาห้ามขึ้น หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอย่างเงี้ยขวดบรรจุมันสามร้อยอย่างเงี้ย แต่มันเหลืออยู่แค่แปดสิบมิลลิลิตรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ ต้องเขาเขาจะดู ปริมาณขวดที่บรรจุฮะไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูขนาดที่เหลือในขวดนะ เอาละเดี๋ยวเราหา ที่พักผ่อน rest area แล้วตรงนี้ เออ